ตัวนี้มันจะทรุดไปพร้อมบ้านนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น on ground ก็คือถ้าดินทรุดหรือถนนทรุดเนี่ย ตรงนี้ก็จะทรุดตามนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นอิฐช่องลม เป็น แนว tropical นะครับ จะให้ความรู้สึกเหมือน ไม่ใช่เป็นผนังทึบ จะได้ทั้งลมได้ทั้งแสงเข้ามานะครับ มันจะไม่สวยเหมือนตัวข้างนอก ก็คือตรงนี้ต้องลองดูว่า เราอยากให้ ความสวยมันหันไปทางไหนนะฮะ จะเป็นปูกระเบื้องเป็นแผ่นยาว จะปูแบบแนว1:3 มันจะเหมือนเป็นขั้นบันไดอย่างนี้ปึ๊ก ปึ๊ก แต่ถ้าเป็น1:2 ก็เหมือนลายก่ออิฐเป็นครึ่งครึ่งนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจอมจาก STEPHOME นะครับ วันนี้เราอยู่ที่โครงการ บางกอกบูเลอวาร์ดแจ้งวัฒนะ2นะครับ มาดูกันว่าหลังนี้ต่อเติมงานอะไรบ้างนะครับ มาดูกันเลย เริ่มจากส่วนแรกเลย จะเป็นหลังคาโรงรถเนาะ ข้างบนเนี่ยจะมุงด้วยหลังคาไวนิลนะครับ ตัวฝ้าเนี่ยก็จะเป็นฝ้าระแนง จะโชว์ลายเสี้ยนแล้วก็ทาสีเป็นสีทึบแสงเนาะ ถ้าเป็นสีโปร่งแสงเนี่ยมันจะเห็นเป็นลายไม้เป็นลายรอยแปรงนะครับ บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบ แต่ว่าผมว่าอย่างเงี้ยสวยกว่า แล้วก็เสาเนี่ยก็จะเป็นเสาเหล็กแผงประกอบด้วยเหล็ก2x4นะครับ แล้วก็2x2 2x2 วิ่งไป ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นท่อของรางน้ำฝนที่วิ่งลงมาสองข้าง ส่วนตรงนี้ หลังคาก็จะหดลงก็จะเป็น หลังคาไว้กันสาดเพื่อเวลาเราเดินเข้าเฉลียงบ้านอะไรเงี้ย ที่เราไม่ตั้งเสาตรงเนี้ยเพราะจะดูเกะกะ เราก็เลยทำเป็นขาค้ำแทนนะครับ แล้วก็จะมีท่อน้ำฝนเหมือนกันลงมาสำหรับหลังคาส่วนนี้ ส่วนโรงรถจะปูกระเบื้องใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ส่วนนี้ที่จะเป็นเห็นยางมะตอยเนี่ย ก็คือพื้นส่วนนี้ จะเห็นได้ว่าเสาอยู่ตรงนี้ เสาอยู่ตรงนู้นนะครับ มันจะมีคานวิ่งอยู่ตรงนี้ พวกเนี้ยจะนั่งอยู่บนโครงสร้างบ้าน ตัวเนี้ยมันจะทรุดไปพร้อมบ้าน ส่วนตรงนี้จะเป็น on ground ก็คือถ้าดินทรุดหรือถนนทรุดเนี่ย ตรงนี้ก็จะทรุดตาม ถ้าเราปูกระเบื้อง เป็นแนวเดียวกันเนี่ย รอยแตกร้าวเราจะเห็นเลยขึ้นตรงนี้เป็นแนวยาว เราก็เลยต้องแบ่งจอยไว้นะครับ โอเคมาส่วนต่อไปเลยนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ย จะเป็นส่วนซักล้างเนาะ จะมีความกว้างประมาณ 1.50 เมตร จากตัวบ้านเพราะว่าทางโครงการเขาให้ลดระยะลงมา50 เซนนะครับเป็นผนังส่วนนี้ก็จะเป็นอิฐช่องลมแนว Tropical นะครับ จะให้ความรู้สึกเหมือนไม่ใช่เป็นผนังทึบจะได้ทั้งลมได้ทั้งแสงเข้ามาข้างบนเนี่ยก็จะเป็นฝ้าระแนงเหมือนหน้าบ้านเลยนะครับวัสดุเดียวกันหลังคาอีกส่วนหนึ่งตรงนี้จะเป็นหลังคาโปร่งแสงก็คือเป็นชิงโคไลท์นะ มันเป็นของ SCG ก็คือแผ่นนี้จะมีความหนา6 มิลพวกนี้จะดีกว่าหลังคาโพลียังไงก็คือพวกนี้มันจะหน้าผิวหน้ามันจะแกร่งกว่านะครับแล้วก็เป็นรอยได้ยากส่วนหลังคาโพลีเนี่ยถามว่า ราคาถูกก็จริงแต่ว่าเป็นรอยง่ายมากเวลาเราทำความสะอาดเนี่ยเอาแค่ผ้าเช็ดก็เป็นรอยขนหมูแหละเอ้ยรอยขนแมวก็จะเป็นรางน้ำซึ่งทางน้ำออกทางเดียว ก็จะมีท่อระบายน้ำอยู่ตรงนี้โอเคส่วนพื้นนะครับเขาจะปูกระเบื้องเนาะ จะเป็นปูกระเบื้องเป็นแผ่นยาวจะปูแบบแนว1:3นะครับแต่เห็นได้ว่า1:3คืออะไรมันจะเหมือนเป็นขั้นบันไดอย่างนี้ปึ๊กปึ๊กแต่ถ้าเป็น1:2ก็เหมือนลายก่ออิฐเป็นครึ่งครึ่งนะครับ กระเบื้องแนวยาวเนี่ย ผมแนะนำเลยว่าถ้าปูไว้สวยปูอย่างนี้ถ้าปูแนวตรงมันก็จะดูแบบคือพวกยิ่งกระเบื้องยาวมากเท่าไหร่เนี่ยความคดความบิดของตัวกระเบื้องมันจะมี แล้วมันจะเห็นว่ามุมมันจะไม่เท่ากันมันจะทำให้ดูกระเบื้องกระเดิดเดินแล้วสะดุดปูอย่างเงี้ยลดการเรื่องสะดุดไปได้เยอะแล้วก็ได้ความสวยงามด้วยอันนี้ก็คือเราก็จะเดินออกไปจากครัวหลังบ้านก็จะเดินทะลุมาหาเป็นโซนซักล้างเลยหลังนี้ ลูกค้าชอบอิฐตัวนี้มาก แต่ถามว่าปูยากไหมใช้เวลาพอสมควรเพราะว่าเราต้องมาเรียงลายให้มันได้ตามแบบนะครับที่เขาออกแบบไว้ โอเคข้อเสียของอิฐตัวนี้นะครับสมมุติเราอยากหันอิฐตัวนี้ไปหน้าบ้านเวลาเราจะดูในบ้านเนี่ยสิ่งที่เราเห็นในบ้านมันจะเป็นสภาพอย่างนี้ มาดู มันจะไม่สวยเหมือนตัวข้างนอกก็คือตรงนี้ต้องลองดูว่าเราอยากให้ความสวยมันหันไปทางไหนนะฮะ ก็คือส่วนใหญ่ก็อยากให้คนอื่นเห็นอยู่แล้วแหละเนาะโอเคแต่ส่วนเนี้ยก็คือลูกค้าอยากเห็นเองข้างหลังบ้านมันมองใครมองไม่เห็นอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา ครับผมก็จบไปแล้วนะครับการรีวิวบ้านหลังนี้นะครับก็จะมีอะไรบ้างนะครับก็คือจะมีหลังคาโรงรถนะครับแล้วก็พื้นโรงรถแล้วก็ส่วนซักล้างตรงนี้ แล้วก็แนวอิฐช่องลมตัวนี้นะครับผม ได้ความรู้ดีๆนะครับเกี่ยวกับการต่อเติมบ้านนะครับหรือว่าแนวคิดการต่อเติมบ้านเนี่ยก็มาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง STEPHOME ของเรานะครับผมหลังต่อไปเราจะไปพาไปดูงานต่อเติมบ้านอะไรที่ไหนฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผม